สวัสดีครับผม ลุงเตี้ยพากินพาเที่ยว ตอนนี้ก็จะมาแนะนำแอปดูทีวีดูซีรีส์ อีกแอปหนึ่งนะครับผม ถือว่าดีแล้วก็ มีฟรีก็มีสมัครก็มีครับผมของ
Okay.
AIS แบบพรีเมียมก็สมัคร แต่ของฟรีก็เยอะครับผมหนังดูได้ฟรี ละครอะไรเงี้ย มีซีรีส์บางตัวก็ต้องสมัครแพ็กเกจเขา ถือว่าดีเลยครับผมแอปนี้ ของ AIS เปิดเข้าไปเลยครับ สมัครด้วยหมายเลขโทรศัพท์ของอะไรก็ได้ครับผมเคยสมัครแล้วนะพอได้ไม่รู้รอบนี้ได้หรือเปล่านะ หมายเลขโทรศัพท์ 0โอเคครับผม
Okay.
เขาได้แล้ว ผมใช้ซิมทูครับผมซิมทูก็สมัคร ไม่จำเป็นต้องซิม AIS นะครับผม หนังเพียบ แนะนำ ก็หนัง ฉลาดแกมโกงหนังไทย หนังฝรั่ง ไฮไลท์ หนังดีๆนั่นเลยครับผม ดูได้หมดเลยครับผมเนี่ย ถือสุดยอดของแอปเลยครับผม ใหม่ล่าสุด ทีวียอดนิยมมีทีวีก็มีครับผม โอ้โห ที่ มีจุดแดงๆนี่ก็จะเป็นแบบ พรีเมียมอะครับผม จุดแดงๆแบบเนี้ย อย่างนั้นเลยครับผม ที่มีรูปกุญแจล็อกไว้อะครับ จะเป็นแบบพรีเมียม ช่องพวกนี้ต้องสมัครเป็นแพ็กเกจเอาครับผม ที่ดูได้ก็แบบนี้ก็เยอะแล้วเนี่ยช่อง ธรรมดาฟรีทีวีอย่างเงี้ย มีหนังเนี่ยนี่ช่องนี้ก็หนัง นี่ก็หนัง เยอะมาก ดูย้อนหลัง ทีวีก็ได้ รายการสดก็มี เยอะมากครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงค์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย